1 2 3
ค่ะก็เหตุเกิดประมาณเที่ยง 20ประมาณนี้ค่ะเพราะว่าหนูออกจากห้องมาเที่ยง 13พวกผู้ชายเขาทำกับข้าวกันอยู่ข้างหลังค่ะแล้วก็รอหัวหน้ามากินข้าว แล้วทีนี้ หลังจากที่หนูไปล้างมือเสร็จหนูเข้าห้อง จะกินข้าวเหมือนกันค่ะก็ได้ยินเสียงเหมือนเสียงประทัด ค่ะแต่ตอนนั้นยังไม่รู้ว่ามีเหตุยิงกันแล้วทีนี้ก็พากันชะเง้อโงกดูก็คือ
อืม อืม
ผู้ชายกองช่างน่ะล้มเกลื่อนเกลื่อนพื้นแล้วค่ะ
อืม
แล้วมันเป็นฝนตกด้วยมันเสียงเหมือนประทัดมันไม่ได้เสียงเหมือนปืนค่ะ
อืม อืม
แล้วก็ร้องตะโกนบอกกันว่าเออมีเหตุยิงทุกคนก็เลยวิ่งวิ่งหนีตายวิ่งหลบตามซอกตามอะไรค่ะ ก็ปิดไฟล็อกห้องแล้วภาพที่หนูเห็นมันน่ะเห็นคนร้ายน่ะค่ะเขาก็เลยผลักไอ้ประตูศูนย์เด็กก็คือศูนย์เด็กจริงๆมีรั้วรอบขอบชิดนะคะ
อืม อืม
แล้วก็เห็นผลักเข้าไป
อืม
หลังจากที่เขาผลักเข้าไปน่ะหนูไม่รู้ว่าเขาไปทำอะไรในนั้นแต่ว่ามันก่อเหตุน่ะไม่ถึง20นาทีด้วยซ้ำค่ะแป๊บเดียว
อืม
แล้วทีนี้ มันก็เลยเดินออกมาแล้วก็ขึ้นรถกระบะขับออกมาค่ะขับออกไปเลย
อืม
พวกหนูแล้วก็เจ้าหน้าที่ที่อยู่ในนั้นก็เลยพากันวิ่งออกมาช่วยเหลือคนเจ็บ
อืม
ค่ะซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่กองช่างก็อันนั้นคือเหตุการณ์ที่หนูอยู่ตรงนั้นสุดท้ายเพราะว่าหนูก็ขึ้นรถมากับพี่ชายคนที่เสียชีวิตเนี่ยค่ะ
อืม อ๋อผู้ที่เสียชีวิตนี่คือพี่ชาย
ค่ะ
อ๋อทำงานอยู่ใน
ก็ขึ้นรถมาคนเจ็บ2คนตอนนั้นนะคะก็มีพี่เต๋าช่างเต๋า1คนแล้วก็ช่างเปิ้ล
อืม
ก็พี่คนหนึ่งก็เสียชีวิต
อืม
ที่โรงพยาบาลนากลางค่ะ
อืม
คนนี้ส่งตัวเข้ามาก็มาเสียที่หนองบัวค่ะ
อ๋อแล้วอีกคนที่ตอนนี้ลุ้นอยู่ที่บาดเจ็บอยู่ครับ
น้องก็น้องกองช่างเหมือนกันค่ะ
อืม
ก็กระสุนเจาะเข้าที่ตรงเนี้ยค่ะคอ ค่ะก็ถูกจุดสำคัญก็น้องกองช่างเขาก็นั่งรวมกันรอกินข้าวค่ะพี่
อืม
ค่ะเท่าที่รู้ตอนนี้กองช่างคือตาย3แล้ว
แล้ว อืม
มีช่างคนหนึ่งวันนี้ลูกชายไปโรงเรียนไปด้วยอะค่ะเพราะว่าที่บ้านญาติเสีย
ตอนนี้เท่าที่
ก็ตายคาที่
อ๋อตอนนี้คือล่าสุดเนี่ยเห็นรายงานมาว่า38รายแล้วนะ
ค่ะ
อืม
หนูก็ได้ยินแบบนั้นแต่เท่าที่หนูรู้เจ้าหน้าที่ก็คือ กองช่าง
อืม
กองช่าง3คุณครู2เด็กหนูไม่รู้จำนวนค่ะ
แล้ว อืมแล้วคุณทำงานอยู่หน่วยงานไหนฮะ
หนูอยู่กองช่างค่ะเป็นธุรการ
กองช่าง อ๋อธุรการกองช่าง
เล่าต่อ จากที่พวกหนูออกจากอบตมานะคะตอนนั้นก็ยังไม่รู้ว่าคนร้ายไปทิศทางไหนก็คือพอขับรถมาตามเส้นทางน่ะมันเหมือนมันยิงคนทั้งสองฟาก
อืม
ฝั่งแล้วคนเจ็บคนตายก็นอน
เกลื่อน
แล้วหนูมาเจอมันอยู่ท่าอุทัยมันเหมือนมันขับรถชนอะไรสักอย่างน่ะค่ะที่เห็นภาพที่ไอ้
อืม กันชนหลุด
กันชนหลุดค่ะมันหยุดอยู่ตรงนั้นมันยืน
อืม
ตอนนั้นพากันขับรถผ่านก็กลัวมันยิงอยู่เหมือนกันค่ะ ก็คือภาพสุดท้ายที่ได้เจอแล้วก็ได้อยู่ในเหตุการณ์ก็ประมาณนี้ค่ะ
อ๋อ อืมเหตุการณ์ครั้งนี้ ไม่น่าเกิดเพราะว่าในศูนย์
มันยิ่งกว่าสูญเสียค่ะมันไม่เหมือน หนูอธิบายไม่ถูกเพราะเรายังคุยกันพี่ชายคนที่ตายยังบอกเออ กินข้าวกับอะไรมาตักเอากับข้าวนะพวกหนูเคยกินข้าวด้วยกันแล้ววันนี้คือหนูสั่งข้าวกล่องหนูก็เลยบอกเออสั่งข้าวกล่องเดี๋ยวเขามาส่งพากันกินเลย
อืม อืม
ก็ยังคุยกันแล้วก็สิ้นเสียงพูดอะค่ะแล้วหนูก็เดินเข้าไปในห้องกองสวัสดิการที่พวกหนูกินข้าวจะเป็นอีกห้องหนึ่งผู้ชายเขาจะกินอยู่ข้างนอกกันน่ะค่ะก็ได้ยินเสียงปืนก็ยังสิ้นเสียงคุยกัน
อืม
กับคนที่ตายเนี่ยค่ะ
แล้วพอทราบสาเหตุไหมครับ
ไม่รู้ค่ะไม่รู้จักเลย หนูรู้แค่ว่าเป็นตำรวจที่โดนออกจากราชการประมาณนี้ค่ะแต่ไม่รู้ข้อมูลจริงเท็จค่ะ
อืม อืมแล้วเขาเป็นไปยังไงมายังไงต้องไปก่อเหตุที่สถานศึกษา
อืมไม่รู้เลยค่ะคือมาไม่
ไม่รู้เลย แฟนเขาไม่ได้ทำงานที่นั่น
ญาติคุณถวิล
ไม่
ศรีสุภาเชิญเข้าเลยค่ะ
ไม่ได้ทำงานที่นั่น เหมือนหนูก็ไม่รู้ว่าโกรธแค้นอะไรคือก็เปิดประตูรถลงก็คือยิงเลยไม่ได้ถามได้ไถ่อะไรใคร
อืม ครับ
ค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ